ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนแล้วก็กลับมาพบกับผมแอดมินจอห์น MotoRival กันอีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมได้มาอยู่ที่งานเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ของ Honda นั่นก็คือเจ้า All New GROM รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันก็คือ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นั่นแหละในบ้านเรานะครับ แต่ว่าเขาได้มีการปรับไปใช้ชื่อ Grom ซึ่งเป็นชื่อ ที่ทาง Honda เนี่ยใช้ในการทำตลาดตัว เอ็ม เอส เอ็กซ์ ในต่างประเทศนะครับ ทั้งอเมริกายุโรป ญี่ปุ่นอะไรพวกนี้นะครับ คือต่างประเทศเนี่ยเขาใช้ชื่อ Grom หมด มีบ้านเราที่ใช้ แค่ เอ็ม เอส เอ็กซ์ นะครับ พอในคราวนี้เนี่ยโฉมใหม่ออกมาก็เลยปรับไปใช้ชื่อ Grom เหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขาสักทีนะครับ ซึ่งในตัว Grom รุ่นใหม่เนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อย่างที่เห็นนะครับ จุดแรกเลยก็คือในเรื่องของเปลือกนอกเขาได้มีการปรับใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นแบบ all new ตั้งแต่ไฟหน้าที่แต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นแบบ สอง ชั้น แอล อี ดี นะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยก็เปลี่ยนมาเป็นแบบโคมเดียวแล้วนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยก็ยังเป็น สอง ชั้นอยู่ แล้วก็มี ดี อาร์ แอล มาให้นะครับ เอ่อ แล้วก็เนี่ยตรงกลางเนี่ยจะมีสัญลักษณ์คำว่า Honda มาให้ด้วยนะครับ ซึ่งถามว่าสวยไหมก็แล้วแต่เพื่อนชอบแล้วกันนะครับ ส่วนตัวไฟเลี้ยวของเขาเนี่ยยังคงเป็นไฟเลี้ยวแบบหลอดไส้เช่นเดิมนะครับ แต่ว่ามีการทำครอบเลนเป็นสีรมดำนะครับ มาให้แล้วก็เนี่ยยังเป็นแบบให้ตัวได้อยู่นะ บางคนหน้าก็รู้สึกว่าจะเปลี่ยนใหม่นะนะครับ เท่าที่เห็นตอนนี้นะ แต่ล้อเนี่ย อันนี้เนี่ยเปลี่ยนใหม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าล้อของเขาเนี่ยแต่เดิมเนี่ยมันจะเป็นทรงก้านตัว Y ตอนนี้เนี่ยมันจะเป็นล้อทรงก้านตรงละนะครับ ก็จะดูแบบทำความสะอาดง่ายขึ้นมาอีกนิดนึงนะ ส่วนตัวแฟริ่งข้างของเขาเนี่ยต้องบอกแบบนี้ครับว่าชิ้น body part ด้านข้างชิ้นนี้กับชิ้นนี้ในตัว Grom รุ่นใหม่ ทาง Honda ได้ระบุว่าพวกเขาจงใจแล้วก็ออกแบบมาเพื่อให้มันสามารถถอดเข้าถอดออกได้ง่ายยังไงนะครับ ก็คือเนี่ยสังเกตมันจะมีหมุดยึดอยู่ สาม ตัว ไม่ใช่หมุดยึดหรอกจริงๆมันคือ น็อตหกเหลี่ยมนะครับน็อตหกเหลี่ยมซึ่งเราสามารถขันได้ง่ายๆเลยขันเข้าปุ๊บไอ้ขันออกออกออกเสร็จปุ๊บเนี่ยสามารถยกออกมาได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องมางัดงงงัดแงะอะไรให้วุ่นวายเหมือนตัว เอ็ม เอส เอ็กซ์ ทั้งสองรุ่นก่อนหน้านะครับ ซึ่งเอ่อ นอกจากตัวชิ้นแฟริ่งตรงนี้เนี่ย ตัวถังน้ำมันเนี่ยยังคงเท่าที่ดูนะเหมือนจะเป็นถังเดิมอยู่นะครับแค่ว่ามีการครอบถังใหม่แค่นั้นส่วนตัวเบาะนั่งเนี่ย แต่เดิมมันจะเป็นแบบตอนเดียวนะครับยาวๆสองชั้นนะครับ พอ มาเป็น Grom ตัวใหม่เนี่ยเขาก็มีการทำให้มันเนี่ยมีความเรียบมากกว่าเดิมนะครับถ้าเทียบกันนะทั้งเบาะผู้ขี่แล้วก็ผู้ซ้อนแล้วก็เท่าที่ดูเนี่ยมีความหนาขึ้นพอสมควรนะครับแต่ว่าในเรื่องของการเปิดปิดเนี่ยจะยังจะยังเปิดปิดง่ายหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีนะครับนอกนั้นในเรื่องของไฟท้ายอ่าเดี๋ยวให้ดูนี้ไฟท้ายของเขาเนี่ยมันยังคงเป็นไฟท้ายที่เอ่อเหมือนเดิมแหละนะครับ อ่าในส่วนของไฟท้ายนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือจะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ทรงหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่าหกเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวก็ยังเหมือนเดิมเช่นกันนะครับซ้ายขวาแสดงว่าด้านท้ายเนี่ยช่วงช่วงนี้ยังคงเหมือนเดิมทั้งหมดนะ นอกนั้นเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยชุดล้อก็ยังให้ไซส์เดิมนะครับ ไซส์เดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง พอมาดูที่ท่อไอเสียของเขา ก็คือท่อไอเสียเนี่ยก็เปลี่ยนใหม่เช่นกันนะครับ ก็ ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนใหม่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเครื่องยนต์เขาเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับ คือเครื่องยนต์เนี่ยเอาจริงๆแล้วก็ยังคงเป็นบล็อก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี เหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ แต่ว่า มีการเปลี่ยนในเรื่องของช่วงชักแล้วก็ขนาด ลูกสูบใหม่นะครับ คือลูกสูบเนี่ยจะเล็กลง แล้วก็ช่วงชักยาวขึ้นอีก สามมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็กำลังอัดเพิ่มขึ้นจาก เก้าจุดสาม เป็น สิบต่อหนึ่ง นะครับทำให้กำลังต้นของเครื่องยนต์ที่อยู่ในตัว Grom รุ่นใหม่เนี่ยมีแรงต้นที่ดีขึ้น นอกจากนี้ครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่พิเศษมากๆ คืออะไร คือ ถึงแม้ว่ามันจะยังคงเป็น เครื่องยนต์ที่ใช้คลัตช์นะครับแบบ manual เช่นเดิมดูนิ่มจังนะครับเป็น manual เช่นเดิม แต่ว่า เกียร์ของเขาเนี่ยมันมีการเพิ่มเป็น ห้า speed นะครับจากเดิมเนี่ยสี่ speed ซึ่งมันทำให้การที่เราการเขาเรียกอะไรการต่อรอบการไต่ความเร็วเนี่ยมันสามารถทำได้อย่างลื่นไหลมากขึ้นนะครับ แต่ว่า มันจะมีผลในเรื่องของแรงปลายมากเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวแอดคงเดี๋ยวตัวผมคงต้องขอไปคำนวณความเร็วอีกทีนะครับว่ามันจะมีความแตกต่างเท่าไหร่แล้วก็ต้องขอลองขี่จริงอีกทีด้วยนะครับว่ามันจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนทั้งนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่า ส่วนตัวเนี่ยในทีมงานเราเนี่ยมี เอ็ม เอส เอ็กซ์ อยู่แล้วคันหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะเอาตัว Grom เนี่ยไปขี่เทียบกันด้วยนะครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพยายามนำมารีวิวให้เร็วที่สุดโอเคทีนี้เนี่ยถามว่าตัว Grom หนึ่งสองห้า รุ่นใหม่เนี่ยมีกี่สี ทั้งหมดสี่สีนะครับอันนี้คือสีแรกก็คือจะเป็นสีเทาเขียวนะครับซึ่งจะเป็นสีที่มีให้เฉพาะในตัว เอ บี เอส เท่านั้นส่วนอีกสามสีนะครับจะเป็นสีของตัว Standard แล้วก็อีกสามสีที่จะเป็นสีของตัวรถ Standard ก็จะมีให้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือตัวรถสีน้ำเงิน สีดำนะครับแล้วก็สีแดงตรงนู้นนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูใกล้ๆอ่าอันนี้คือตัวรถสีดำนะครับสีดำด้านนะแล้วก็จะมีตัวรถสีแดงที่อยู่ตรงนี้ซึ่งต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าอันนี้คือสามคันนี้มันมีการ custom มาแล้วนิดหน่อยนะครับซึ่ง เขามีการทำให้ดูว่าแหละว่ามันตกแต่งได้ง่ายแค่ไหนนะครับเอาไว้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีส่วนราคาเนี่ยถ้าเป็นตัว Standard นะครับทั้งสามสีตรงนี้น้ำเงินดำแดงนะครับตรงนี้เนี่ยจะสนนราคาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทส่วนตัว เอ บี เอส ที่พาไปดูตั้งแต่แรกเลยนะครับตัวนั้นเนี่ยจะสนนราคาแพงกว่านิดนึงก็คือ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเดินทางไปดูตัวจริงนะครับรถตัวจริงได้ที่ศูนย์บริการ Honda Wing Center ทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับส่วนการรีวิวรถแบบคันเป็นๆจะมาเมื่อไหร่ แอดขออุบไว้ก่อนนะครับแต่จะพยายามเอามาให้เร็วที่สุดแน่นอนนะครับยังไงก็รอชมกันได้เลย แต่ทั้งนี้นั้นก็อย่าลืมไปกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival ให้กับพวกเราด้วยหรือถ้าจะให้ดีไปกด See First แล้วก็กด Following Fanpage Facebook MotoRival ก็จะดีมากๆเลยครับส่วนสำหรับในวันนี้ กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ